ช่อสตรอเบอรี่ถังหูลู่ของขวัญวาเลนไทน์ เฮ้ยเหมือนสวยเลยเนี้ย มา
อุ้ยอร่อย
เราไม่เคยให้ของขวัญวาเลนไทน์กันเลยอยากได้แต่ไม่ได้อยากบอกให้เขาไปเอามาให้อ่ะ
อืม
ออกมาเข้าใจใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนไอเดียวันนี้คิดว่าน่าจะจุดประกายให้กับคนที่อยากจะหาของขวัญวาเลนไทน์ให้ใครอะไรอย่างเงี้ยได้สักนิดสักหน่อยก็จะดีเพราะอยู่ดีก็คิดได้
สวัสดีครับ นี่ น่ารักน่ารักเลย
โอเคค่ะ <laughs> เล่นผมเราจะมาทำช่อสตรอเบอรี่ถังหูลู่ของขวัญวาเลนไทน์
เริ่มเลยเราจะเริ่มจากการ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เปิดประตูแมวแมวไปไหน
เหลือตัวเดียวแล้ว เปิดประตูแมว
เราได้สตรอเบอรี่มา3ราคานะคะ
นี่ครับ
Exclusive Premium
ใช่มันคือสตรอเบอรี่ครับ
อุ้ยสวยมากในภาพวันนั้นคือสวยมากเลยอะ เอามาหลากหลายเพื่อที่แบบว่าจะได้แบบมี layer ตอนจัดช่ออะไรอย่างงี้
ไปเลย
โอเคเดี๋ยวเอาน้องไปล้างก่อนแล้วมาสับน้ำ
มาแล้ว
มาแล้ว
หอมมากเลย
เจอของเล่นมาไหนของเล่นไปไหนแล้วโอเคขโมยไป
นี่ครับ
นี่ไปเจอมาที่ร้านญี่ปุ่นเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกัน
ทิ่มลงไปเหรอ
ใช่
ฮะเขาให้ควักมาเลยเปล่าแบบ สวยงาม เดี๋ยวหนูลองจิ้มทีเดียวควักออกมาได้ไหม ได้โอ
มันไม่สว้ยอ่ะ โอเคงั้นให้น้องเขารอแห้ง
ขั้นตอนวัดใจ
มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ดิเดี๋ยวเราจะต้องให้นั่นก่อนโอ้ยทำหน้าตาน่ารักจริงๆ
เดี๋ยวกำลังตั้งใจฟังอยู่
เดี๋ยวเราจะจัดใส่ช่อก่อนเวลาที่เราเคลือบน้ำตาลแล้วแบบว่ามาเสียบทีหลังอ่ะมันจะแตก
ครับ
ไปบีเอาเม็ดบีดเป็นของที่ซื้อมานานมากแล้วแต่ว่าไม่ได้ ใส่แป้งเข้าไปสักที สวยนะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินเยอะเงี้ยหรอ
ไม่ บางคนอยากชิมแค่แบบอันนึงก่อนถ้าอร่อยปุ๊บเขาก็จะซื้อแบบ
อาจจะได้กินทั้งหมด
ซื้อเป็นไม้ใหญ่
บ้าเราไม่ทำขายแล้วให้เขาทั้งช่อ
ๆนี่ครับเสร็จแล้วช่อดอกไม้
สตรอเบอรี่
ช่อสตรอเบอรี่
นี่เราจะทำเป็นทรงประมาณนี้เดี๋ยวไปจัดอีกทีหนึ่งตอนที่
ตอนที่เคลือบเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ อ่ะ
เราจะใช้น้ำตาล 50แล้วก็ใช้น้ำ4ส่วน
หนึ่ง น้ำตาล 200ก็คือเอาง่ายๆว่า1:4
ครับ4
มันเยอะมากเลยอะ
เราใช้น้ำตาล4ครับแล้วเราจะใช้น้ำ 1
น้ำให้เยอะนี่
โอเค ใช้แค่นี้เองเหรอ น้ำกับน้ำตาล
ใช่แค่นี้เคี่ยวแป๊บนึงก็เดี๋ยวกลับมาเพราะนานแน่
30 นาที
ประมาณ
Much, much, much later.
เมื่อกี้เปิดไฟอ่อนอ่อนไปแบบ 2-3 รอบอะแล้วมันไม่ได้สักทีอะก็คืออันเนี้ยน่าจะได้แล้ว
อืม ใช่
อุ้ยได้เลยอะ เฮ้ยมันได้เลยอะ
เนี่ยมันแข็งแล้วมาเร็ว
โอเคโอเคงั้นเบาไฟเลยเอาแล้วนะ
อืม
เคลือบบางๆนะ
ครับ
บางๆอะมันไม่เห็นบางเลย เฮ้ยเหมือนสวยเลยอันเนี้ย นี่สวยนะ
อืม
ไอ้คุกน้องเขาทำได้ไหม
ได้ครับ
จับเอาเลยเดี๋ยวน้องเขาเซ็ตตัว
โอ้ย มันไม่เกาะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงแตกอะ
<laughs>
มา
กินกัน
อวด นางมีน้ำแล้วมีน้ำแล้วไม่คิดเลยว่ามันจะอันตรายขนาดนี้ โอเคอันนี้คือแบบว่าเคลือบข้าวพองอ่ะ1 2 3อร่อย
อืม
คือน้องช้ำหน่อยอะสตรอเบอรี่อะถ้าเกิดว่าไม่ช้ำอะก้อนน้ำตาลจะติดดี
อืม อืม
อร่อยมากเหมือนแยมสตรอเบอรี่เลย
แล้วน้ำตาลมันแบบเหมือนเราเคี่ยวจนมันจะเป็นคาราเมลแล้วมั้ง
ไม่ติดฟัน อร่อยมาก
อืม
ประสบความสำเร็จครั้งแรกแรกกับมือพองคือตอนแรกเสียเวลาใช้ไฟอ่อนไปน้องเลยกลายเป็นเหมือนแบบน้ำตาลเคี่ยวเป็นก้อนๆเหมือนตังเมอะ
อืม
ต้องแรงกว่านั้น หนูชอบที่สุดเลย อุ้ยดูดิ1 2
หืม
เราไม่อร่อยกาลาดิบ
ของญี่ปุ่นอ่ะ
มันเปรี้ยวหวานแบบพอดีอ่ะ
อุ้ยอร่อย
อร่อยมาก
ของเกาหลีอะเปรี้ยว แต่ของญี่ปุ่นนี่คือหวานมาก
ขนาดมีน้ำตาลนางยังบอกเปรี้ยวเลย คืนนี้อ่ะเกาหลีแบบเล็กอ่ะ
อืม
โอ้ย
หืม อร่อยมาก
นี่ทำเหมือนยูทูบเบอร์ ASMR
เนี่ยถ้าเอได้มามันตรงนี้ ไม่ยากเท่าไหร่
<laughs> ฟันจะแตกไปไหนนะเสียวเหมือนกันมันหนา
อืม
หนึ่งสองสาม
ลูกเล็กก็ดี
ให้ลูกแบบเพราะมันเปรี้ยวที่สุดเลยแล้วมันตัดกับน้ำตาล ร่วงหมดแล้วมดขึ้นไม่ไหวละใครจะทำอันนี้จริงๆก็ระหว่างกินก็ต้องให้นั่นนะปูหนังสือพิมพ์รองไว้สักนิดนึง
จะดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่ามันร่วงง่ายมากอ่ะ
หรือถ้าใครแบบอยากทำกินจริงๆนะเอาสตรอเบอรี่เปล่าๆเลยนะแล้วก็ทำน้ำตาลเนี้ยเทออกมาใส่ถาดอะไรก็ได้แล้วเคาะให้มันแตกเป็นแผ่นๆกินอย่างนั้นดีกว่า
ไม่ได้มันจะไม่แบบไม่ฉ่ำไง
โอ้แต่ปีชอบลูกใหญ่มากเลยอันที่เป็นกล่องๆอ่ะเนี่ย ถ้าแช่เย็นมันจะอร่อยไหม
น่าจะอร่อย ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย คือจำได้ตอนที่กินตอนทำอาหารแดกอะ กัดไม่ได้เหนียวติดฟันแล้วเคี้ยวแบบอะไรตอนแรกหนูคิดว่าหนูกังวลมากเลยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลที่เคลือบอยู่อะ ของเราอะอาจจะไม่โปรเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะเป็นก้อนอะไรเราอาจจะไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น
เอาจริงๆมันคือครั้งแรกที่ทำได้ด้วยเพราะก่อนหน้านี้พังตาพืช
ไม่กรอบน้ำเหนียว
เราไม่เคยให้ของขวัญวาเลนไทน์กันเลยใช้คำว่าเราไม่ได้หนู ให้กุหลาบให้อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากคุณโต้งเขาจะเป็นแบบว่าสายพาไปกิน
ชอบพาไปกินข้าวมากกว่า ไม่ค่อยชอบซื้อดอกกุหลาบให้
ไม่ค่อยชอบซื้ออะไรให้
ใช่
ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนโรแมนติกไหม ยังไง
เวลาพูดเราเป็นคนพูดแบบเสียงนุ่ม
<laughs> อันนั้นคนพูดเพราะ คนเสียงพูดหวานเสียงหวานอะไรงั้นอ่ะ
เอาไม่นับรวมกับนี่อ่ะ
ไม่มันต้องโรแมนติกมันคือการแบบว่า
การกระทำ
ชอบเซอร์ไพรส์มั้ง ไม่รู้แต่ก็ไม่ใช่อย่างเดียวแบบเป็นคนหวานหวานอ่ะชอบทำให้ใจเต้นแรงๆอะไรงั้นอ่ะแต่ปีก็ชอบทำให้หนูใจเต้นแรงๆนะหนูกลัว
<chuckles>
<laughs> ชอบทำอะไรที่เหนือการคาดหมายเสมออะเผลอไม่ได้เลยอะแบบพอลับหลังปุ๊บเท่านั้นอะ จะต้องแบบมีเรื่องอะไรให้ได้ยินเข้าหูแบบอะไรนะป้าทำอะไรนะ ที่แกไปถ่ายรายการอะไปแย่งป้ายอะที่จันทุรังอะ
อืม
แล้วคือกลับมาเพื่อนบอกโอ้โหหมักอันตรายนะ ทำไมหมักทำอะไร บอกว่าเออมันไปแย่งวิ่งแทรกตัวล้อจะทับแบบแล้วแบบ โอ้โห
เหมือนเป็นเด็กซน เห็นนี่ไหม ข้าวพองหนูอ้ำ
หนูปั้มเองอะ <laughs> แล้ววันนี้อะไรหนูอะ
ก็ให้หนูกินไง ไม่ใช่มือ
เดี๋ยวฟันแข็งแรงของหนูปีกัดเลย
เตรียมค้อนไว้ด้วยก็ดีนะใครจะกิน ว้าว หวานอร่อยนะ
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าฟันน่าจะแตก
<laughs> เบบีถ้ามันไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะคะ
ให้เขาพักดีกว่า
เก็บไม่เดิม <laughs> หูยขึ้นตาเลยอะเหมาะกับวันวาเลนไทน์มากๆหวานเจี๊ยบ
ใช่หวานแบบ
<laughs> คือป๊าป๊าจะชอบโดนกดดันจากเพื่อน
อ่า
ใช่เพราะว่าผู้ชายที่บุฟเฟ่อะ นั่งแบบกึ่งๆโรแมนติกกันแบบว่า
มันไม่ก็ไม่กึ่งหรอกพวกมันโรแมนติกกันอยู่แล้ว
นี่ไม่พูดหนูก็ไม่กล้าเคลมไง <laughs> คือเขาจะมีของพร้อมเลยนะเป็นช่อดอกไม้ของขวัญอะไรแบบแล้วป๊าป๊าเป็นคนเดียวที่ไม่มีให้อะไม่ได้ให้อะ
ศูนย์
เพื่อนผู้ชายมันก็บอกว่าทำไมมึงไม่ให้อะไรเขาวะหนูบอกว่าหนูก็ไม่ได้อยากได้อะไร
อืม
แต่แค่มันแบบว่าอยากได้แต่ไม่ได้อยากบอกให้เขาไปเอามาให้อ่ะป๊าป๊าเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
คือหนูอยากโดนเซอร์ไพรส์กุหลาบดอกเดียวแบบพอใจแล้วอ่ะแค่แบบว่าเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วอ่ะสำหรับหนูนะแค่แบบอย่างเงี้ยมันเขินๆอ่ะมันนั่นแหละ แต่ <coughs> เขาไม่มีนางก็โดนเพื่อนแบบว่าหมักไม่มึงปีนึงมึงก็ให้เขาซะหน่อยคือมันก็เป็นฤดูแห่งความรักมึงก็ให้เขาถ้าเขาไม่มีถือเลยแล้วคือคนอื่นก็ถือหมดเนี่ยแล้วคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเริ่มคิด
อืม ต้องมีสักหน่อยแล้ว
<laughs> ใช่ส่วนมากหนูจะเป็นคนให้หนูชอบให้กุหลาบที่หนูเอามาให้อาป๊าไปเรียนจัดช่อเลยนะเป็นคอร์สวาเลนไทน์อะไรเงี้ยที่ห้างเขาเปิดรับสมัครหนูก็ไปสมัครมาหนูก็บอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนึงเป็นคอร์สแบบว่าเร่งรัดแป๊บเดียวมันแบบชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยหนูก็ได้ช่อกุหลาบอะ
อ๋อ
เอาให้เขา สิ่งที่เขาทำคืออ๋อขอบคุณครับ แล้วเราเป็นคนถือกลับมาด้วย เรานี่มันแบบ
ดอกกุหลาบสตรอเบอรี่
ทนจริงๆนะ
เซอร์ไพรส์แฟน ยกให้เลย
ฝากทุกคนกดติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่องนัทโต้งด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ
ครับผมแล้วเดี๋ยว
อย่าลืมไปทำให้แฟนนะ
โอ้โห
<laughs>
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย